ก็ดีใจแหละครับแล้วก็กดดันด้วยครับ คือจริง ๆ แล้วเราเองเราก็กดดันตัวเองมาก ๆ ที่ได้รับบทเป็นคู่เด่น ซึ่งมันแลกมาด้วย การที่จะต้องแบกเรื่องให้คนดูต่อนะครับ ด้วยความที่เป็นซีซั่นแรกด้วยครับ พอเราเป็นคู่เด่นในซีซั่นแรกเนี่ย เราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนอยากจะดูต่อ แล้วก็น้องๆต่อไปในซีซั่นต่อไปก็จะได้รับ การต่อยอดไปด้วย เพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องตั้งใจทำให้ดี acting อะไรที่เราเคยติดขัด เราก็ต้องเรียนมันเพิ่มนะครับทำการบ้านทำบทดีๆ แล้วก็ แสดงออกมาให้ทุกคนได้ชื่นชอบที่สุดนะครับ ซึ่งมันก็กดดันเหมือนกันนะครับ นั่นแหละครับชีวิตเพิ่งเคยได้รับบท เป็นบทนำเรื่องแรก แล้วก็ตัวละครตัวนี้มันมีอะไรที่ต้องทำการบ้านเยอะมากครับ แล้วพอได้เห็นผลงานออกมาเนี่ยทุกคนกรี๊ดกันทุกคนชอบกันเรา ก็มีความสุขแล้วก็หายเหนื่อยไปอีกทีนึงครับ แต่ว่า เมื่อกี้เนี่ยยังน้อยมากครับ คือยังมีอะไรที่น่าดูอีกเยอะมากมายเลย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
คือด้วย character ของมันดีกว่าด้วย character ของมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความเหมือนแต่แตกต่าง ด้วยพื้นเพของตัวเราเองกับพื้นเพของตัวละครที่มันมีแค่วิธีการเรียนวิธีการคิดมันก็ไม่ได้เหมือนกันแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราทำการบ้านหนักมากมาโดยตลอดที่เรารู้ว่าจะต้องมีการถ่ายเรื่องนี้ต้องไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับ character ของคนที่จะเลือกเรียนหมอแล้วก็คนที่เขาที่จะเลือกแบบว่าเลือกเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งที่พยายามพัฒนามาตลอดแล้วก็รู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งเป็นอีกขั้นหนึ่งของพวกเราและเรารู้สึกว่าเราพัฒนามามากในเรื่องของทั้ง performance ในการ acting ต่างๆนานาเนี่ยตั้งจากเรื่องแรกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า อยากให้เรื่องนี้แบบว่ามันกินใจกับผู้ชมที่สุดแล้วกันอันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังจากเรื่องนี้อะไรเงี้ย
ก็เรื่องนี้เป็น วายที่ ได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งครับผมเชื่อว่าทุกคนติดตามแล้วก็ทุกคนดีใจที่เราได้มารับบทบาทที่ทุกคนรอคอยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ในครั้งนี้ของผมมันก็จะมี หลาย ๆ อย่างที่แบบท้าทายความสามารถมาก
มาก
ๆแล้วก็ทุกคนเห็นแล้วก็จะแบบ
อืม อืม
เชื่อว่าเห็นพวกเราพัฒนาอย่างแน่นอนในเรื่องนี้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
คือ ผมเข้ากับบาสนี่คือผมเห็นการพัฒนาของน้องเยอะมากนะครับ
ในทางที่ดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
ครับผม
น้องเล่นดราม่าเก่งมากครับ
ก็มีดราม่าทั้งผมมาเยอะมากหลาย
ลองเราติดตามครับ
EP มากๆยังไงก็เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผม
love scene รอบเนี้ย ตอนแรกเราก็ตกใจครับ แต่พอได้เห็นทุกอย่างมันลงตัวแล้วมันก็โอเคเลยครับ มันแจ่มมากเลยครับ มันพอดีแล้วมันก็ลงตัวมากๆ
ใช่ใช่ใช่
อีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่เคย love scene กับเขามาก่อนเลยในเรื่องไหนๆถึงเราจะเคยเล่น กับคอปมาหนึ่งเรื่องแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มี love scene อะไรครับ เพราะงั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นครั้งแรก ก็ อยากให้ทุกคนดูแล้วก็ช่วยให้กำลังใจไปพร้อมกันแล้วกันครับ
มันมีหลายมูดผมว่า
มันมีหลาย mood ครับ
มีหลายแบบ
มันไม่ใช่
ต้องรอติดตามนะ
mood ที่ทุกคนเดาง่ายๆอะครับ
ใช่
mood ของ love scene ที่เรื่องนี้เกิดขึ้นมัน ด้วยความที่ละครมันเป็น comedy ด้วยครับ มันจะมีความ comedy ใน love scene ด้วย แล้วก็มีความโรแมนติกด้วย ซึ่ง มันมีหลายแบบจนทุกคนอาจจะตกใจแล้วก็คาดไม่ถึงครับ
อย่างที่บอกว่าเราสนิทกันแล้ว แต่ไม่ได้เคยเล่น love scene มาก่อนมันเขินไหมอะที่จะต้องมาแบบ
เขินเขิน
เขินครับเขิน
คือมันตลกกันเองกึ่งหนึ่งด้วยเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเออแบบว่าอยู่กันมา4 ปีไม่เคยต้องมาทำอะไรอย่างนี้เลยเนาะอะไรเงี้ยมันก็แบบจะแบบขำๆกันแต่ว่าถามว่าตอนทำงานเข้าฉากมีปัญหากับการถ่ายทำไหมก็ไม่มีเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอเราเข้าไปถึงจุดที่เราถ่ายทำปุ๊บมันเป็นตัวละครจริงๆอะไรเงี้ยมันรู้ว่าเหตุผลในการกระทำต่างๆมันคือตัวละครอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็สามารถดำเนินเรื่องในการถ่ายทำต่อไปได้อย่างไม่ได้ติดขัดอะไรเลยกับเรื่องแบบความขำหรือเขินกันเองอะไรเงี้ยครับ
อืม
คิดว่าแฟนๆต้องชอบ
ใช่
ผมว่าชอบนะผมว่าแจ่ม
แจม
แจ
แจ่มแจ่ม
แจมแจม
มใช้คำว่าแจม
แจ่มแจ่ม แจ่ม
แจม
ของว่าเรามีว่าเรื่องนี้เราได้ love scene อะไรเขาอะ
มี ดิโอ้โห
รอดูดีกว่าผมว่าผมมาเป็นตัวปริศนา
เออแต่แบบว่า
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับผมทุกคนต้องนั่งลุ้นเอง ผมไม่อยาก spoil
คือผมบอกเลยว่าเส้นเรื่องของบาสน่าดูมากครับคือเราเองเราเป็นตัวนักแสดงเองอ่ะเรายังให้กำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยกันไปกับเส้นเรื่องของบาสเลยครับเส้นเรื่องของวายุอะครับซึ่งมันน่าดูมากครับจะเป็นอีกหนึ่งอารมณ์คือตอนเนี้ยคู่นี้เขาก็จะแบบว่าตามจีบกันตามจีบกัน comedy ตลกหวาน
มันเห็นมันเห็นมันเห็นคู่นี้มันเห็น
นู่นนี่นี่นี่ปุ๊บ คู่นี้ก็จะมาเหมือน ถ้าเกิดว่ามันมีของเปรี้ยวมีผลไม้เปรี้ยวอันนี้ก็เป็นแบบว่าเหมือนพริกเกลืออะครับผมตัดอารมณ์กันพอมันอยู่ด้วยกันแล้วมันดีมากๆเลยมันทำให้ทุกอย่างมันกลมกล่อมไปหมดเลยครับ จริงๆครับหลากรสชาติจริงๆแล้วดูแล้วต้องยิ้มตามคือคนตัดนะครับคนตัดถึงขั้นบอกว่าอุ๊ยพี่ดีเนาะตัดมาตั้งหลายเรื่องแล้วยังไม่เคยเหมือนไม่ใช่ซีรีส์วายเลยเหมือนซีรีส์ปกติเลยดูไปแล้วแบบเออสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากให้ทุกคนดูจริงๆซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ดูได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็จริงๆ มันน่ารักมากจนแบบ ทุกคนดูแล้วคุณจะไม่รู้สึกอะไรเลยนอกจากความสนุกอะครับ มุมมองในการใช้ชีวิตเหรอครับ
จะได้เห็นความเปิดกว้าง
โอ้ มันมีหลายแบบมากครับแล้วก็
อืม
ทุกคนจะได้เห็น อะไรที่เราต้องการจะสื่อเยอะมากๆ
คือท้ายที่สุดแล้วอะเรื่องนี้อะครับผมแก่นที่เราพยายามจะสื่อสารทั้งหมดใดๆก็ตามแต่มันคือเรื่องของความรักเพราะว่าเรื่องนี้เราพยายามจะชูว่าเหตุการณ์หรือว่าเหตุผลต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้เพราะความรักเนี่ยมันคืออะไรบ้างแล้วทำไมความรักมันถึงไม่มีขอบเขตความรักมันถึงไม่มีเหตุผลไม่มีนิยามใดๆก็ตามแต่อะไรเงี้ยผมอันนี้คือสิ่งที่เราโฟกัสในเรื่องนี้เป็นหลัก
อืม ครับ ครับเรื่องเนี้ยผมชอบที่ทุกๆตัวละครครับไม่มีใครตกใจหรือว่า แปลกใจเลยที่แบบตัวละครชอบตัวผู้ชายด้วยกันเองอะครับพ่อแม่เพื่อนสนิทหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะดูแบบว่าเออเป็นกำลังใจให้เชียร์ให้คือเรื่องนี้มันข้ามผ่านเรื่องเพศไปแล้วอะครับความรักมันคือความรู้สึกจริงๆแล้วมันดีมากกับการผลักดัน LGBT มากๆซึ่งอยากให้ทุกคนได้ดูกันครับมันน่ารักมากๆแล้วมันดีมากๆครับ ฝาก Gen Y The Series ด้วยนะครับ on air ตอนแรกเนี่ยวันที่ 11 เดือน 11 นะครับ เวลา 4 ทุ่ม50 นาทีนะครับผมที่ช่อง 3 กด 33 นะครับ แล้วก็สามารถดูพร้อมกันทั่วโลกนะครับ ที่แอปพลิเคชัน iQIYI หรือว่า www.iq.com ครับ